วัฒนธรรมประเพณีเอกลักษณ์สยาม หนังสือขอดข่าวราชการที่พระราชวงศ์หลายพระองค์ร่วมกันจัดทำขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2418 เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจต่างๆในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการนำรูปแบบของตะวันตกมาประยุกต์ใช้กับราชสำนักสยาม ดังเช่น รูปแบบการจัดเลี้ยงอาหาร ดังข้อความที่เล่าถึงสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมหลวงจักรพรรดิพงศ์ กราบบังคมทูลเชิญพระองค์มาเสวยพระกรยาหาร ประทับพระเก้าอี้ที่โต๊ะเสวย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ประทับพระเก้าอี้ที่โต๊ะเสวยโดยลำดับกัน เมื่อเสวยอยู่นั้นมีเพลงปี่พาทย์และเพลงแตรด้วย ข้อมูลจากหนังสือขอดข่าวราชการเป็นส่วนหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นรูปแบบวัฒนธรรมตั้งแต่ช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 24 เป็นต้นมา ในเวลาเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาญาณในการทรงปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณีไทยหลายอย่าง นับแต่ต้นรัชกาล อันเป็นพระบรมราโชบายในการแสดงภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศในสายตาตะวันตก เป็นการแสดงถึงความทัดเทียมและเป็นการผูกมิตรกับประเทศมหาอำนาจในช่วงเวลาการล่าอาณานิคมของมหาอำนาจชาวยุโรป ทรงโปรดให้ยกเลิกประเพณีหมอบคลานมาเป็นการยืนและคำนับในการเข้าเฝ้า การแสดงความเคารพด้วยการถวายคำนับ มีการประยุกต์ผสมผสานกับวัฒนธรรมดั้งเดิมอย่างแยบยล เช่น การประยุกต์ใช้ช้อนกับส้อม แทนมีดกับส้อมอย่างฝรั่ง ดนตรีในพระราชสำนัก มีทั้งการบรรเลงปี่พาทย์ไทยและดนตรีตะวันตก เครื่องแต่งกายมีการผสมผสานอย่างสวยงาม ทรงโปรดให้จ้างกุ๊กฝรั่งเพื่อทำเครื่องเสวยแบบฝรั่ง จัดเลี้ยงโต๊ะอย่างสากล หากเป็นการส่วนพระองค์ทรงโปรดการทรงปรุงเองโดยเฉพาะอาหารไทย ทรงโปรดเสวยน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรี ดังที่ทรงใช้ข้อความว่า พระสอเป็นไทยไม่ยอมเป็นฝรั่ง นอกจากนี้ยังทรงโปรดให้จัดการราชประเพณีหลายอย่างแบบตะวันตก ที่สำคัญคือทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เป็นผู้สืบสันตติวงศ์แทนตำแหน่งวังหน้า พุทธศักราช 2450 ทรงมีพระราชดำริให้ตั้งโบราณคดีสโมสร เพื่อจัดการข้อมูลรวบรวมประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างเป็นระบบสากล เช่นเดียวกับที่ชาวต่างประเทศในกรุงเทพมหานครตั้งสยามสมาคมขึ้นเพื่อศึกษาเกี่ยวกับชาติไทย พระบรมราโชบายในการปรับเปลี่ยนประเพณีวัฒนธรรมไทยเพื่อรับมือกับการคุกคามของชาติตะวันตก ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากต่อวิถีชีวิตและเอกลักษณ์ไทยมาตราบจนถึงปัจจุบัน แต่พระราชหฤทัยรักความเป็นไทยได้แสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้ง ดังกระแสพระราชดำรัสความว่า เราทั้งหลายไม่พึงเฉพาะแต่ที่รักษา แต่พึงควรทำให้เจริญขึ้นในสิ่งอันดีและสิ่งที่เคารพนับถือ ว่าเป็นอาการกิริยาและธรรมเนียมแห่งประเทศเราด้วย นับเป็นพระราชกุศโลบายที่สะท้อนพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณในการพัฒนาและปกป้องสยามประเทศให้มั่นคงตราบจนปัจจุบัน